ครับสวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันที่ 13 สิงหานะครับ 2567มาเบิ่งกบ ครับหลังจากผ่านไป 2 เดือนพอดี เอาหวกมาลง 2 เดือนเลี้ยงแบบธรรมชาติ ผสมผสาน โอ้ กบ เวลา 2 เดือน รู้สึกว่าใหญ่ใหญ่เติบใหญ่พอสมควรครับ ให้อาหารเช้าก่อนไปทำงานเลี้ยงพอได้กินครับ ให้อาหาร เช้าแลงหลังจากเลิกงานมาก็มาให้อาหารอีกเทื่อหนึ่ง กินผักบุ้งไปผักก็กินดีครับผักบุ้งถ้าเลี้ยงไว้ถ้ากินนะครับแนะนำให้พอดีๆส่ำนี้ บ่ได้เลี้ยงเพื่อขายเพื่อกินนะครับไปกินเอง2 เดือนกับอีก1มื้อครับที่เอาลงคือเอาเป็นฮวกนะครับวันที่12มิถุนายนเอาลงครับ เอาฮวกลง บ่ได้เอาเป็นโตนะครับเป็นฮวกมาลงไว้ ก็สิเป็นขาก็ประมาณ เกือบสิ้นเดือนมิถุนายนแหละครับเป็นโตประมาณนี้ ขามานับรวมจากฮวกก็สิประมาณเดือนเศษๆนะครับ ได้ประมาณนี้โตกบ เลี้ยงไว้ถ้ากิน ก็พอได้กินนะครับพอดี มาว่าทำเขาก็กิน ผักบุ้งเป็นอาหารผัก จอกเอามาไว้ก็กินดีกินดีคือกันครับ แข็งแรงกบ รุ่นใหญ่พอดี2ตัวโลประมาณนี้ครับ เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้กินนะผสมธรรมชาติ อันนั้นก็มีหม้องลี้อยู่อยู่ในคอกก็มีอยู่ในช่อง เอาช่องไว้เขาขึ้นไปอยู่นอน กลางวันเขาสิอยู่ในรูนั่น รูกระเบื้องประมาณนี้ครับ ก็บ่หลายครับพอได้กินประมาณ100กว่าตัว ให้อาหารก่อนไปทำงานแล้วก็ หลังจากเลิกงานมาก็มาให้อาหาร เปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละ2เที่ยครับมีเวลาเปลี่ยน อาทิตย์ละ2เที่ย3มื้อท้ายเที่ยหนึ่ง ผมก็สิมีระบบน้ำปล่อยลงไร่นาโอ้ลงนาพู้นเลยมีนาข้างๆ เพลินดีครับมาให้อาหารก็เพลินดี ยืนเบิ่งกบกินเหยื่อ ก็เพลินดีอีกแบบหนึ่ง ไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้ย ขึ้นไปแล้ว ผู้กินก็กินไป ผู้อิ่มแล้วก็ขึ้นไป ยังไม่ถึง2 เดือนดีนะครับถ้านับเป็นตัวนะครับ ถ้านับจากหวกที่เอามาลงกะ2 เดือน กับหนึ่งวันวันนี้แหละครับ2 เดือนกับมื้อหนึ่งนี่แหละวันที่13 สิงหานี่แหล้ว ได้มาหนึ่งมื้อ นับแต่มื้อเอาลงนะครับเฮ็ดบ่อแล้วเฮ็ดหยังแล้วเอาหวกมาลง ลงมากินลงมากินไหม เอาครับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปหลังจากนี้ไปอีก15มื้อมาเบิ่งว่าสิตัวใหญ่ส่ำใดครับ2 เดือนกับอีก15 วันนะครับแต่ค่อยเบิ่ง นะครับ สวัสดีครับ